มีเรื่องราวที่ถูกส่งต่อบนโลกออนไลน์เมื่อครูสาวผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ชื่อว่าจันทิโมออน เผยแพร่ภาพแชทของนักเรียนที่ส่งมาให้ครูผ่านทางไลน์ขออนุญาตลาป่วยโดยบอกว่าหนูเป็นไข้หวัดธรรมดาแต่
ค่ะ อืม
อาเจียนเป็นเลือดหมอเลยต้องให้น้ำเกลือ เขียนข้อความส่งมาแบบนี้แล้วก็ส่งภาพมาเป็นภาพแบบ
อ๋อ ค่ะ
น้ำเกลือแล้วก็มีสายห้อยลงมาแต่ไม่ได้เห็นตัวเองแบบนอนป่วยอยู่บนเตียงนะก็ส่งแบบให้ครูเชื่อไง
อา ค่ะ อา
ว่าเนี่ยป่วยจริง
เหมือนแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไอ้
ถ่ายแล้วเห็นน้ำเกลือ
อาๆๆ
แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครูจับโป๊ะได้เพราะว่าภาพนี้นะครับมันเป็นภาพที่ถูกแคปมาผ่านทางอินเทอร์เน็ตครูเก่งมากอ่ะครูจำได้ภาพนี้มันคุ้นๆก็เลยไป search หาแล้วภาพมันตรงกันพอดีเหตุการณ์เนี้ยคุณครูเนี่ยก็ต้องการจะสอนนักเรียนไกลๆคือครูก็ไม่ได้บอกตรงๆหรอกว่าเอ้ย
ค่ะ
ภาพนี้มันอะไรมาแต่บอกว่าอ่ะเอาส่งใบรับรองแพทย์มาก็แล้วกันนะ
อาๆ
เดี๋ยวครูเอาเข้าระบบให้ซึ่งคุณครูต้องการจะบอกว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำนะครับ
อา